Cooking Battle.
สวัสดีค่ะลูกตาลนะคะแหมตอนนี้กำลังขับรถอย่างเมามันเลยนะคะ อยู่ที่ Molly Fantasy นะคะ ชั้น 5 Gateway เอกมัยตรงนี้นี่เองค่ะสำหรับใครนะ คุณหนูคุณน้องคนไหนนะคะ อยากจะมาเล่นเกมสนุกๆ มากมายแบบนี้นะคะ ก็มากันที่นี่ได้นะคะ Gateway เอกมัยชั้น 5 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาระเบิดความมัน Cooking Battle กันที่นี่เช่นเคยค่ะ โดยความร่วมมือของ 93.75 J Channel แล้วก็ Yamamori J Sauce World Hero ของความอร่อยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะลูกตาลจะขับรถไปหาผู้เข้าแข่งขันกันละกัน สำหรับตอนนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนของเรานะคะ ก็พร้อมแล้วไปเจอกันเลย ปกติทำอาหารบ่อยหรือเปล่า
ทำไม่เป็นไม่เคยทำ
ทำไม่เป็นฝั่งนี้ล่ะ
ทำบ้างค่ะ
แล้ววันนี้พกความมั่นใจมาเต็มที่
มั่นใจ
นี่แล้วฝั่งนี้ล่ะเขาขู่มาแล้วมั่นใจปะ
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยค่ะ และผู้ช่วยของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ Worcester Sauce จากยามาโมริ ตอนนี้วัตถุดิบก็เรียบร้อยแล้วนะทั้งสองฝ่ายเลยไปดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่าแค่เห็นวัตถุดิบก็อยากรู้แล้วนะเนี่ยแล้วเมนูที่จะทำวันนี้คือ
อูด้งผัดปูอัดค่ะ
นี่ เมนูที่จะทำวันนี้คือ
ข้าวห่อไข่สูตรญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นนะเหมาะกับซอสของเรามากๆเลย เดี๋ยวไปดูนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะก่อนที่จะไป battle กันนะคะ ก็มีคำถามมาลองเช้าอีกแล้วนะคำถามนะคะ ก็มีว่า จริงหรือหลอกคะที่หวีผมวันละ 100 ครั้ง จะทำให้เส้นผมเงางาม ใครอยากตอบก่อนอ่ะฝั่งนี้ตอบก่อน คิดว่าจริงหรือหลอก
หลอก หลอกค่ะ
หลอกดังนั้นนะคะ ฝั่งนี้ก็ต้องเลือกจริงไปเนาะค่ะสำหรับคำตอบนะคะก็คือหลอกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะ เส้นผมของเรานะ ยิ่งหวีมากนะคะ ก็ยิ่งถูกทำลายแล้วก็เปราะบางลงไปนั่นเอง แต่ผู้แพ้ของเรานะ ต้องได้รับบทลงโทษไม่รู้จะเป็นอะไรนะยำริ1 2 3 4เลือกเบอร์ไหนดีคะ
เอาหนึ่งค่ะ
เบอร์ 1ดูสิจะเป็นอะไรดู1 2 3แชบรอดตัวไปค่ะ เย้ ทั้งสองฝ่ายนะคะ มีเวลา 15 นาทีเท่านั้นนะในการปรุงอาหารถ้าพร้อมแล้วไป battle กัน มาถึงขั้นตอนสำคัญใส่ Worcester Sauce ลงไป นี่ ลงไปเลย นี่ ดูมีสีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก นี่ใส่ลงไปแล้วนะ ดูสีแดงสีเหลืองนี้เข้ากันเข้ากันเนาะ มะเขือเทศลงไป รวดเร็วจริงๆเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะกับเมนู
อูด้งผัดปูอัดค่ะ
นี่ทำไมนี้เหลืออะไรคะ
เหลือทอดไข่แล้วก็ห่อกับข้าว
ฝั่งน้องกิฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนู
ข้าวห่อไข่สูตรญี่ปุ่นค่ะ
นี่ ทั้งสองเมนูนะคะ ก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยดูจากแค่หน้าตานะ คงตัดสินลำบากนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการทั้ง 3 ท่านแล้วแหละว่าเมนูไหนจะถูกใจมากกว่ากัน ชอบเมนูไหนชูป้ายเลยค่ะน้ำเงิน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 ฝ่ายชนะค่ะ สำหรับผู้ชนะของเรานะคะ น้องกิฟต์ค่ะ เย้ยินดีด้วยนะคะ รับไปเลย premium gift set จากยามาโมริซอสค่ะ นี่ ผู้แพ้ของเรานะ เสียใจเปล่า นิดนึงไม่เป็นไรนะคราวหน้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่อีกเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของ Cooking Battle นะคะ แล้วก็ลูกตาลแล้ว ขอขอบคุณ Gateway เอกมัยค่ะ 93.75 J Channel และ Yamamori J Sauce World Hero ของความอร่อย เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า แล้วเราจะมา Battle กัน
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ